พรานล่าผีภาคที่สอง ตอนทายาทกระหังอาคม โดยร้อยหนาม ตอนที่สี่ เวลาดึกสงัด ร่างของไอ้พร้อมที่กำลังนั่งสับประงกอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ มันนั่งกอดปืนลูกซองยาวสับประงกโยกเยกกำลังเคลิ้มเข้าสู่ห้วงนิทราฝูงควายที่มารับหน้าที่เฝ้าดูแลต่อจากไอ้แจ้งต่างก็หลับไหลอยู่ในที่ซึ่งไม่ห่างไกลกันนัก ราตรีที่เงียบสงัด พงไพรป่าลึกและความอ้างว้างเงียบเหงา บรรยากาศเหล่านี้ทำให้มันเคลิ้มหลับไหลอย่างง่ายดาย บริเวณที่ไม่ห่างไกลนักร่างของชายฉกรรจ์สามคนค่อยๆเร้นกายลัดเลาะเข้ามา จนใกล้ร่างของมันที่เอนกายหลับไหลพิงต้นไม้ใหญ่อย่างเป็นสุข ชายฉกรรจ์ทั้งสามล้วนคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบกริบชั่วพริบตาก็เร้นกายโผล่ร่างมาบดบังหลังต้นไม้ใหญ่ ไอ้พร้อมใช้พิงกายงีบหลับ อย่างเงียบกริบ ชายฉกรรจ์ที่อยู่หลังต้นไม้ใหญ่ค่อยๆแง้มใบหน้าออกมามองร่างของไอ้พร้อมและเมื่อได้โอกาสเหมาะ ก็ใช้มือผลักไปที่ร่างของมันโดยแรงร่างของไอ้พร้อมทิ่มขมำไปทางด้านหน้าอย่างเสียหลักแต่สัญชาตญาณของมันก็รวดเร็วอย่างน่ายกย่องมันสะดุ้งสุดตัวสปริงร่างลุกพรวดพราดกระโจนขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว หันปลายกระบอกปืนจ่อปราดไปที่ร่างของชายนิรนามอย่างรวดเร็ว แต่ทุกอากัปกิริยาของมันยังช้าเกินไปสันมือของชายนิรนามฟาดพลั่วลงไปที่ก้านคออย่างรุนแรงและแม่นยำ ไอ้พร้อยล้มลงทั้งยืนตาเหลือกค้างสลบเหมือดไปในบัดดล เวลาเดียวกัน คืนเดียวกัน ดึกสงัดทางท้ายหมู่บ้าน ทิดเลื่อมหนุ่มใหญ่วัยใกล้สี่สิบตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้ยินเสียงควายที่คอกส่งเสียงร้องหึมหำอยู่ คราวแรกที่ได้ยินทิดเลื่อมคาดว่าเป็นเสียงตื่นตกใจของฝูงควายที่กำลังถูกขโมยย่องเข้ามาปล้นชิงทิดเลื่อมค่อยๆย่องไปที่ข้างฝาผนังปลดปืนลูกซองออกมาเดินจรดฝีเท้าไปที่หน้าต่างที่เปิดอ้าออกเพื่อรับลมโชยยามดึก ทิดเลื่อมแนบร่างชิดฝาเรือนค่อยๆชะโงกหน้าโผล่ออกไปมองที่คอกควายปลายกระบอกปืนจ่อกราดออกไปทางหน้าต่างเล็งหาเป้าหมายที่คาดคิดว่าจะเป็นขโมยมาปล้นควาย ไม่นานนักเมื่อสายตาชินกับความมืด พอจะมองเห็นทิวทัศน์รอบบริเวณได้พอควรสายตามองกราดโดยรอบอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่เห็นความผิดปกติใดๆ สิ่งผิดปกติเพียงอย่างเดียวที่เห็นก็คือควายในคอกทั้งห้าตัวลุกขึ้นยืนชูคอสะบัดหัวไปมาอย่างกระสับกระส่ายคล้ายหวาดกลัวส่งเสียงหายใจฟืดฟาดออกมาอย่างร้อนแรงอาการของพวกมันผิดปกติไปจากที่เคยเป็นคล้ายพวกมันลนลานหวาดกลัวต่อบางสิ่งบางอย่างที่ทิดเลื่อมยังมองไม่เห็น แต่เพียงไม่นานสิ่งที่ทิดเลื่อมสงสัยก็กระจ่างเมื่อขอบฟ้าที่มืดคลึ้มทางท้ายหมู่บ้านปรากฏเงาร่างหนึ่งลอยตัวอยู่กลางเวหากระพือปีกทั้งสองข้างอยู่ใต้เมฆคลึ้มดำทะมึน แม้จะเป็นเวลาดึกสงัดเมฆคลึ้มแต่ทว่ายังมีบางช่วงเวลาที่จันทร์เสี้ยวโผล่แสงรำไรทะลวงเมฆหมอกออกมาและเวลานั้นทิดเลื่อมจึงได้เห็นสิ่งที่ควายในคอกหวาดกลัวแม้พวกมันจะยังไม่ทันได้เห็นตัวแต่พวกมันก็รับรู้ได้โดยสัญชาตญาณเมื่อสัมผัสถึงอันตรายที่เริ่มกล้ำกลายเข้าใกล้ ทิดเลื่อมเมื่อเห็นก็รับรู้ได้เช่นกันว่าสิ่งที่เห็นนั่นคืออันตรายมันคือเพชฌฆาตที่สามารถฆ่าชีวิตของเขาได้อย่างง่ายดาย ผีกระหัง ทิดเลื่อมรู้สึกว่าเส้นขนบนผิวหนังลุกชันไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเส้นผมเลือดในกายคล้ายผนึกแข็งเย็นเฉียบแข้งขาสั่นสะท้านพานจะไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้อย่างที่ใจต้องการ หนุ่มใหญ่อ้าปากตาเหลือกค้างส่งเสียงครางเพียงแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาทางริมฝีปากซึ่งนั่นก็คืออากัปกิริยาครั้งสุดท้ายที่ได้รับรู้ก่อนที่ความรู้สึกทั้งมวลจะดับวูบลง ในเวลาไล่เลี่ยกันที่วัดชายดง เด่นเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาแก้วมันเป็นเด็กหนุ่มที่มีความกตัญญูเป็นเลิศมันร่วงรู้ดีว่าในเวลาดึกสงัดเช่นนี้หลวงตาแก้วจะต้องตื่นขึ้นมานั่งสมาธิทุกคืนเป็นกิจวัตร มันจึงต้องตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกเพื่อต้มน้ำชงน้ำชาถวายหลวงตาแก้ว ไอเด่นรับหน้าที่ด้วยความเต็มใจโดยไม่ปริปากพร่ำบ่น มันรักและเคารพหลวงตาแก้วคล้ายดังเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ หลวงตาแก้วรับอุปการะให้เข้ามาอาศัยอยู่ในวัดชายดงตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบปี ให้การศึกษาอบรมอย่างดีเพราะฉะนั้น กับแค่เรื่องการตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อต้มน้ำถวายหลวงตาแก้วผู้มีพระคุณจึงเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนกตัญญูรู้คุณเช่นมัน ในระหว่างรอน้ำเดือดไอเด่นก็นั่งครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตของตน หากไม่มีหลวงตาแก้วให้การอุปการะเลี้ยงดูยังไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตของมันจะดำรงอยู่ในสภาพใด เมื่อตอนที่มันอายุไม่ถึงสิบปีคืนหนึ่งที่บ้านถูกโจรปล้นพ่อแม่ถูกฆ่าตายหมดสิ้น เคราะห์ของมันยังดีชะตาชีวิตยังไม่ขาดสะบั้นจึงรอดมาได้ อดอดอยากอยากอยู่หลายวันจนในที่สุดหลวงตาแก้วได้รับอุปการะ มันจึงได้มาอาศัยอยู่ที่วัดชายดงกินข้าวก้นบาตรของหลวงตาแก้วตลอดมา หลวงตาแก้วชราภาพมากแล้วเรี่ยวแรงถดถอยเดินเหินไม่ค่อยจะไหว มันจึงต้องคอยปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด เมื่อตอนหัวค่ำก่อนที่มันจะกราบลาหลวงตาแก้วมาเข้านอนจู่ๆหลวงตาแก้วก็กล่าวกับมันว่า เด่นเอ้ยคืนนี้เอ็งนอนเถอะไม่ต้องลุกขึ้นมาชงชาให้หลวงตาหรอกหยุดสักคืนหนึ่ง เด่นมองหน้าหลวงตาแก้วนิ่งอย่างแปลกใจแต่ก็ลอบสังเกตแววตาที่ฝ้าฟางของท่านในแววตาที่เอื้ออารีอยู่เป็นนิดคราวนี้ทอประกายแปลกประหลาดคล้ายกับว่าในดวงตาของท่านฉายความเศร้าโศกคล้ายกำลังจะสูญเสียของรัก ช่างเถอะมันบอกกับตนเองอย่างนั้นมันอาจจะคิดมากไปเอง น้ำเดือดแล้ว มันรีบจัดแจงเทน้ำร้อนลงกาจัดแจงชงน้ำชาเมื่อเสร็จสรรพก็ยกเดินตรงไปที่กุฏิของหลวงตาแก้วผู้มีพระคุณในทันที โรงครัวของวัดชายดงกับกุฏิของหลวงตาแก้วอยู่ตรงกันข้ามถูกกั้นกลางเอาไว้ด้วยลานกว้างที่ซึ่งในทุกเช้ามันจะต้องใช้ไม้กวาดกวาดใบไม้แห้งที่ลอยปลิวเกลื่อนตามลมร่วงหล่นกลาดเกลื่อนอยู่ทุกวัน เดินผ่านลานกว้างไปอีกเพียงไม่กี่ก้าวก็จะพ้นลานกว้างเข้าสู่กุฏิหลวงตาแก้วพลันนั้นที่บนผืนฟ้าปรากฏเงาร่างร่างหนึ่งแผ่ปกคลุมเงาของมันทาบทอดลงมาบนพื้นดินบดบังเงาร่างของไอเด่นจนสนิท ด้วยความสงสัยเด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นไปมองบนผืนฟ้าเมื่อมันประจักษ์ต่อสายตาของตนเองมันถึงกับปล่อยกาน้ำชาล่วงลงสู่พื้นอย่างลืมตัวและเพียงเสี้ยววินาทีเงาร่างประหลาดที่ลอยตัวอยู่บนผืนฟ้าก็โฉบลงมาคว้าตัวเด็กหนุ่มลอยขึ้นจากพื้นพุ่งขึ้นสู่ผืนฟ้าที่มืดคลึ้มหายไปอย่างรวดเร็ว ในกุฏิของหลวงตาแก้วท่านกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอย่างสำรวมสงบแต่ในเวลานี้ที่หางตาทั้งคู่ของท่านปรากฏน้ำใสๆไหลรินคล้ายดังว่าท่านล่วงรู้อยู่แล้วว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น หรือท่านท่านได้เพียงแต่รับรู้มิอาจจะแก้ไข หากเป็นเช่นนั้นจริงนี่คงเป็นความเจ็บปวดอย่างสาหัสรับรู้สิ่งที่กำลังจะเกิดได้แต่ห้ามมิให้มันเกิดไม่ได้ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บริเวณบ้านของพรานเปลว ในคืนนี้ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้มาลอบสังเกตการที่บ้านของพรานเปลวก็คือไอ้ปล้องกับไอ้กริ่ง มันทั้งสองลัดเลาะแอบมาซุ่มซ่อนเร้นกายอย่างมิดชิดบนเนินดินห่างจากบ้านของพรานเปลวทางทิศเหนือราวสามสิบกว่าเมตร เมื่อตอนหัวค่ำไอ้ปล้องกับไอ้กริ่นเห็นพรานแกร่งเดินทางมาหาพรานเปลวจวบจนกระทั่งบัดนี้ล่วงเลยมาจนดึกดื่นค่อนคืนก็ยังไม่เห็นพรานแกร่งกลับออกมา คาดว่าคงจะนอนค้างเสียที่บ้านพรานเปลวเป็นแน่แท้ สายลมเย็นยามดึกโชยพัดหอบกระไอเย็นแผ่ซ่านครอบคลุมสองหนุ่มห่อร่างสถานหนาวสั่นเมฆคลึ้มทะมึนบดบังดวงจันทร์เสี้ยวจนหม่นแสง แต่เวลาที่ล่วงผ่านไปค่อนคืนหาได้ทำให้สองหนุ่มบ้านชายดงง่วงงวงเยียแต่อย่างใด ทั้งสองต่างก็เป็นพรานป่าเลือดพรานและสัญชาตญาณนักล่าที่สิงสถิตอยู่ในร่างก็ไม่แตกต่างไปจากพรานไพรอื่นๆ ทั้งสองยังคงกระปรี้กระเปร่าคึกคักแต่ทว่าอาการยังคงสงบนิ่งอย่างเฝ้ารอ เหล่าสัตว์นานาชนิดในพงไพรต่างมีสัญชาตญาณรับรู้ถึงภยันตรายได้เป็นอย่างดีอย่างน้อยก็ยังมีสัมผัสรับรู้ได้ดีกว่ามนุษย์ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เหตุผลข้อนี้ไอ้ปล้องและไอ้กริ่งสองพรานต่างรู้ซึ้งเป็นอย่างดี รีดริ่งเรไรเหล่าแมลงกลางคืนต่างพากันหยุดกรีดปีกส่งเสียงร่ำร้อง ทั้งสองพรานต่างก็รับรู้ได้ในทันทีถึงสัญชาตญาณไพรที่สัตว์ต่างๆยามค่ำคืน กำลังแจ้งเตือนออกมาว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามากล้ำกลาย สองพรานหนุ่มกระชับปืนลูกซองในมือสายตากราดสอดใส่เพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติพลันนั้นสายตาของสองพรานก็เหลือบมองเห็นบนผืนฟ้าที่ดำทะมึนปรากฏร่างของตัวประหลาดร่างหนึ่งกำลังขยับปีกกระพือพุ่งร่างโบยบินอยู่เหนือยอดไม้ใหญ่และที่สำคัญสองมือของมันกำลังกอดรัดร่างร่างหนึ่งเอาไว้อย่างแนบแน่น ร่างที่มันกำลังกอดรัดเป็นร่างของมนุษย์ชัดๆสองพรานที่ซุ่มซ่อนลอบจับตาดูอยู่ที่บ้านของพรานเปลวพากันตาเหลือกค้างอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกพร้อมๆกับหัวใจที่เต้นระทึกคล้ายจะกระดอนออกมานอกอกผีกระหัง จะเป็นอุทานหรือตื่นตระหนกก็ตามแต่ที่สำคัญคนทั้งสองไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ไอ้ปล้องกับไอ้เกรงพากันลุกพรวดพราดพุ่งกระโจนออกมาจากที่ซ่อนติดตามร่องรอยของผีกระหังร้ายไปโดยกระชั้นชิด รุ่งเช้าข่าวการหายตัวไปอย่างลึกลับของไอ้เด่นลูกศิษย์หลวงตาแก้วก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ที่ทุกคนรู้ว่าไอเด่นหายตัวไปนั่นก็เพราะว่าในเวลาเช้ามืดของทุกวันไอเด่นจะติดตามหลวงตาแก้วออกบิณฑบาตเป็นประจำแต่ในเช้าวันนี้กลับมีเพียงหลวงตาแก้วเพียงลำพังเมื่อญาติโยมที่มารอยใส่บาตรออกปากถามหลวงตาแก้วก็ตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งคล้ายผิวน้ำที่นิ่งใสราวแผ่นกระจกว่า เขาไปตามกรรมของเขาแล้ว นั่นคือคำตอบเดียวของหลวงตาแก้วผู้ทรงศีล แต่ด้วยคำตอบเพียงเท่านี้ยังไม่อาจไขข้อข้องใจของชาวบ้านได้หลายคนจึงออกสืบหาความจริงจากเด็กวัดคนอื่นๆจึงได้รู้ว่าไอ้เด่นหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนดึกสงัด เมื่อชาวบ้านนำเหตุการณ์ที่ได้รับรู้ มาผสมผสานกับถ้อยคำที่หลวงตาแก้วกล่าวออกมา เขาไปตามกรรมของเขาแล้วชาวบ้านหลายคนก็เชื่อมั่นได้เลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นฝีมือของผีกระหังอย่างแน่นอน หลวงตาแก้วก็ต้องรับรู้หาไม่แล้วท่านต้องไม่กล่าวออกมาเช่นนั้นเพียงแต่ท่านไม่อาจจะกล่าวความจริงออกมาได้อย่างกระจ่างชัด และแน่นอนในเมื่อการหายตัวไปของไอ้เด่นเป็นฝีมือของผีกระหังเชื่อได้ว่าเวลานี้ชีวิตของไอ้เด่นก็คงจะจบสิ้นลงแล้ว ผีกระหังมันออกอาละวาดอีกแล้ว ความคับแค้นเจ็บแค้นทั้งมวลของชาวบ้านในเวลานี้คล้ายเปลวเพลิงขนาดใหญ่ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างให้พินาศสิ้น และแน่นอนเพลิงมหึมากลุ่มนี้กำลังพากันรวมตัวมุ่งหน้าไปที่บ้านของพรานเปลวเป็นอันดับแรกจุดประสงค์เพื่อเผาผลาญทำลายให้สิ้นซากด้วยความโกรธแค้น ไม่พรานเปลวก็พรานแกร่งหรือพรานพศคนใดคนหนึ่งนี่แหละที่เป็นผีกระหังนั่นคือความคิดของชาวบ้านในเวลานี้